สวัสดีครับพี่เราจะมารีวิวบ้านกล่องใหม่ บ้านกล่องใหม่ เปิดขึ้นมาแบบด้วยเปิดขึ้นมาด้วย อันนี้ครับ ที่เราเปิดครับ เราจะก้มหัวลงไปดูได้เลยครับ ดูพี่มอก้มหัวครับ ก้มหัวลงไปข้างล่างส่องลงไปข้างล่างให้ดูหน่อยว่า นี่ครับ ไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นที่เอาไว้เปิด ดูว่า แล้วพี่หมอจะเข้าให้ดูครับว่าข้างในมันเป็นยังไงครับว่าเราเปิดให้ ครับ แล้วเข้าดูบ้านมันจะสั่นนิดนึงครับเพราะว่าพี่หมอ บ้านมันจะสั่นนิดนึงครับเพราะว่าพี่หมอตัวใหญ่ครับ จะเข้าไปไม่ได้ครับ พี่หมอต้องมุดเข้าไปครับ บ้านก็ แล้วก็มาดูทางนั้น พี่หมอครับพี่หมอก็โผล่หัว โอ้โหหัวเขาปิดหน้าต่าง พี่หมอจะเปิดหน้าต่างออกมาครับ แล้วพี่หมอก็จะเปิดข้างบนขึ้นมาให้ดู ว่าข้างบนอันนี้พี่หมอระบาย ก็หน่อยสวยมาก ติดออกมา แล้วก็มืดมาก พี่หมอครับพี่หมอ ต้องเปิดต่างเอา ออกไป ครับ พี่หมอครับพี่หมอก็เปิดหน้าต่าง ออกมา พี่หมอจะ มาให้ดูข้างหลังบ้าน ว่าข้างหลังบ้านจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพี่หมอจะมาให้ดูหลังบ้านครับ หลังบ้าน อันนี้ครับพี่หมอระบายสวยมากเลยครับ พี่หมอ ครับ ฝั่งก็หน่อยอยู่นี่ครับก็หน่อยระบายอยู่ตรงนี้ครับ พี่หมอจะให้ดูหลังคาบ้านครับก้มหัวลงไปดูหลังคาบ้านครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวพี่หมอจะตุ่มลงไปให้ดูครับถ่ายลงไปข้างพี่หมอตุ่มลงไปดิ อันนี้เป็นบ้านครับแต่เป็นบ้านพี่หมอครับ แข็งแรงมากเลยครับ เป็นกล่องกระดาษ เป็นทำมาจากกระดาษ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดให้ดูพี่หมอจะเอา ได้เปิดพี่หมอจะ ไม่ใช่ เดี๋ยวหมอจะ เปิดให้ดูอีกทีนึงว่า นี่ครับพี่หมอเปิดมาครับ พี่หมอครับ